Hello สวัสดี มาเจอกันในรายการใหม่ ชื่อรายการนั้น ถ้าคุณรู้คุณต้องทึ่งแน่นอน กับรายการ แทนนั่นก็คือรายการ อะไรล่ะ รายการ All Star Legend Club นั่นเอง ซึ่งรายการนี้นะ ก็จะรวมข่าวสาร ในตำนานนะ ประมาณนี้มั้ง กริฟฟอน หรือกริฟฟิน คือสัตว์ในเทพนิยาย ร่างกายเป็นครึ่งนกอินทรี ครึ่งสิงโต โดยส่วนหัว ขาคู่หน้า และปีก เป็นนกอินทรี ส่วนลำตัวและขาคู่หลังเป็นสิงโต และมีหางเป็นงู บางจำพวกก็มี หางของสิงโต ขนบนหลังเป็นสีดำ ขนที่อยู่ข้างหน้าเป็นสีแดง ส่วนขน ปีกเป็นสีขาว อาศัยอยู่ในถ้ำตามภูเขา ตามตำนานแล้ว กริฟฟอนเป็นสัตว์เทพผู้พิทักษ์เหมืองทองคำ ตัวจึงออกเป็นสีทองเกือบทั้งตัว และทรัพย์สมบัติทั้งหลายแหล่ที่เป็นทอง และเป็นผู้ลากรถม้าของเทพพระอาทิตย์ ซึ่งก็คือเทพอพอลโลนั่นเอง กรงเล็บแหลมคม เรื่องของพละกำลังและความว่องไว ก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน ตามตำนานกรีก กริฟฟอนเป็นสัตว์เทพผู้พิทักษ์เหมืองทองคำของดินแดนไฮเปอร์โบเรีย ดินแดนในตำนานซึ่งอยู่ทางขั้วโลกเหนือ มีแสงอาทิตย์และความอุดมสมบูรณ์ตลอดกาล เป็นร่างจำแลงของเทพีเนเมซิส เทพแห่งความพยาบาท ซึ่งทำหน้าที่หมุนวงล้อแห่งโชคชะตากรรม ซึ่งสายพันธุ์ใหญ่ๆของกริฟฟอนก็จะเป็นของกริฟฟอนแรปโตแพนเทอร่า และการผันแปรเป็นสองแบบคือ กริฟฟอนเหนือหรือกริฟฟอนไฮเปอร์โบเรีย และกริฟฟอนอินเดีย กริฟฟอนเหนืออยู่ในเขตป่าเป็นเนินและภูเขา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยุโรปและรัสเซีย กริฟฟอนอินเดียพบในดินแดนหุบเขาทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียและตะวันออกกลาง กริฟฟอนสลักบนตราทรงกระบอกจากเมืองโบราณชื่อซูซาในอิหร่าน มันเป็นรูปกริฟฟอนธรรมดา และลงวันที่ไว้ประมาณ 5,000 ปีก่อนคศ.
กริฟฟอนรูปอื่นๆ พบในสุสานของอียิปต์ และตราทรงกระบอกของชาวเมโสโปเตเมีย เพื่อใช้แทนลายมือชื่อในภาษาเขียนยุคแรก กริฟฟอนใช้ในตราประจำตระกูลเป็นส่วนใหญ่ รูปแบบที่ไม่เหมือนใคร และลักษณะที่สูงส่งของมันทำให้มันสมบูรณ์แบบสำหรับตราประจำตระกูล กริฟฟอนเพศเมียในตราประจำตระกูลมีปีก ในขณะที่เพศผู้เสริมพับหนามงอกออกมาจากหัวไหล่ กริฟฟอนนั้นเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ และบางครั้งถือว่ากริฟฟอนเป็นสัญลักษณ์ของความหยิ่งยโสอีกด้วย ในยุคแรก กริฟฟินถูกเปรียบเทียบให้เป็นเหมือนกับซาตาน ที่คอยล่อลวงวิญญาณของมนุษย์ให้ติดกับ แต่ต่อมากริฟฟินก็กลายเป็นสัญลักษณ์ ของทั้งทวยเทพและมนุษย์ สำหรับพระเยซู เพราะมันเป็นเจ้าแห่งพิภพและเวหา อีกทั้งมีรังสีแห่งแสงอาทิตย์ ศัตรูของกริฟฟอนคือบาซิลิสซึ่งเปรียบได้กับรูปจำลองของซาตาน ปัจจุบันก็จะสามารถพบเห็นกริฟฟินได้ทั่วไป จากงานศิลปะในหลายๆวัฒนธรรม และพบได้ในตราประจำตระกูล รูปสัตว์ต่างๆ ประติมากรรมเก่าแก่ โมเสกนูนต่ำ นิทาน และในตำนานต่างๆทั่วโลก พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามช่อง All Star ด้วยนะ